หยุดเลย
พอเลยพอจะทำอะไรเนี่ย
ไอ้หน้าคนนี่พามเรื่องเหตุการณ์ที่มันไม่รู้จริง
นั่นน่ะเรื่องจริง
ไม่มีการให้เกียรติ
ก็เรื่องจริงอีกนั่นแหละ
ใจเย็นหน้าเย็นก่อน
เรียกข้าไอ้หน้าขนไปเถอะพอขนเก่งเจ้าเองก็อยากหัวเราะเยาะข้าเหมือนคนอื่น
ร็อกเก็ตนายมาแล้วรู้ไหมไม่มีใครหัวเราะเยาะนาย
มันมองข้าเหมือนตัวอะไรไร้ราคาจริงๆข้าไม่ได้ขอให้เขาสร้างข้า ไม่ได้ขอให้ผ่าเป็นชิ้นๆแล้วประกอบคืนผ่าประกอบแล้วผ่าประกอบอีกจนเป็น ตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีใครว่านายเป็นตัวประหลาดหรอกนะ
ไอ้เฮียนี่เรียกข้าหน้าขน อีนี่เรียกข้าหนูผี ดูสิจะจะขำอยู่ไหมหลังจากโดนยิงแสกหน้าเข้าไปแล้วสักสี่ห้านัด
ไม่เอาอย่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 าเงินสี่พันล้านยูนิตล็อกเก็ตไม่เอานะนายแค่อดทนอีกแค่คืนเดียวนายก็รวยไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้ แต่ไม่รับปากนะว่าเสร็จงานแล้วข้าจะไปส่งพวกแกกลับบ้านเก่า
นี่ไงเห็นไหมเล่าทำไมแต่ละคนถึงไม่มีใครคบ รู้จักกันไม่เกินห้าวิก็คิดจะฆ่าเขาซะแล้ว
เราดั้งด้นมาครึ่งทางของห้วงอวกาศ ยังไม่มีวี่แววว่าโรดันจะตาย
แดร็กซ์
ปล่อยเข้าไป เราไม่ต้องการเขา